ไวท์บอร์ดอัจฉริยะในเว็บไซต์ Gynzy สามารถสร้างสื่อการสอนประเภทเสียงได้นะครับ เพียงแค่ทำแบบนี้เองครับ ก็ได้สื่อการสอนง่ายๆมาใช้แล้วครับ
Teacher.
ไวท์บอร์ดอัจฉริยะในเว็บไซต์ Gynzy ตอนที่จบมาแล้วครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT SHARED นะครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของเว็บไซต์ Gynzy ไวท์บอร์ดอัจฉริยะกันแล้วนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตอนที่เริ่มต้นทำคลิปเกี่ยวกับเว็บไซต์ Gynzy เนี่ยบอกเลยว่าคนดูเนี่ยน้อยมากนะครับ คุณครูให้ความสนใจน้อยมาก จนเกิดความท้อใจเลยครับ ว่าจะเลิกทำตั้งแต่ตอนแรก ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 แล้วนะครับ แต่คิดไปคิดมาว่า ทำต่อดีกว่านะครับ น่าจะมีคุณครูบางท่านนะครับ อาจจะเป็นสัก 1-2 ท่านที่ได้มาเรียนรู้แล้วได้นำไปใช้ประโยชน์จริงๆ เท่านั้นก็ ดีใจแล้วก็พอใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาจบซีรีส์ของไวท์บอร์ดอัจฉริยะในเว็บไซต์ Gynzy ในตอนนี้พร้อมๆกันนะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการสร้างสื่อการสอนง่ายๆ เกี่ยวกับการใช้เสียงเป็นสื่อหลักของสื่อการสอนนี้นะครับ บอกเลยนะครับพิเศษสำหรับคุณครูที่สอนเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษ หรือคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ในตอนนี้ผมก็ได้สร้างนะครับ องค์ประกอบขึ้นมานั่นก็คือรูปภาพนะครับ แล้วก็ ข้อความตรงนี้ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราอยากแทรกนะครับ ที่เป็นรูปลำโพงเหมือนตอนต้นคลิป แล้วให้มีการอ่านออกเสียงเนี่ยทำยังไงนะครับ เราก็จะไปที่รูปหัวใจเหมือนเช่นเคยครับ หลังจากนั้นนะครับจะเห็นคำว่า Tool ที่เป็นรูปลำโพงตรงนี้กดคลิก1ครั้งนะครับ ก็จะได้ลำโพงออกมา1อันแบบนี้ หลังจากนั้นเราทำยังไงครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ให้เรากดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วจะเห็นนะครับที่เขียนว่า text or sound to speak นะครับ เราอยากให้ระบบเนี่ยอ่านออกเสียงอะไร เราก็เพียงแค่พิมพ์ข้อความนั้นๆลงไปนะครับ ในที่นี้นะครับมีข้อจำกัดอยู่เล็กน้อยว่าใช้ได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่า teacher ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วกด save โอเคได้แบบนี้นะครับ ขอลองอีกอันนึงนะครับ แบบนี้นะครับ ลองกดไปที่ Tool นะครับ แล้วกดไปที่รูปลำโพง หลังจากนั้นนะครับก็ ทำการกดไปที่รูปฟันเฟือง1ครั้งนะครับ แล้ววางข้อความ กด save นะครับ แล้วก็ ทำการลากนะครับมาไว้ตรงนี้ ลองอีกอันนึงครับอันสุดท้ายค่อนข้างยาวหน่อยนะครับโอเคผมก็จะทำการแทรกข้อความตรงนี้ นะครับทำการแทรกข้อความแบบนี้แล้วก็ลาก หลังจากนั้นก็กดไปที่รูปหัวใจนะครับแล้วก็กดไปที่รูปลำโพงหนึ่งครั้ง ฟันเฟืองครับแล้ววาง โอเคได้นะครับกดเซฟ อันนี้ก็ขออนุญาตเลื่อนมาตรงนี้นะครับ ทีนี้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเรามาทดสอบดูครับว่าได้หรือไม่อย่างไรนะครับกดเลย
Teacher.
โอเคครับชื่อเชอนะครับไม่มีปัญหาครับอันนี้ครับ
The teacher will look at the homework.
เราก็ให้เด็กๆออกเสียงตามได้สำหรับคุณครูท่านใดที่สอนภาษาอังกฤษหรือว่าสอนเนื้อหานะครับหรือว่าคอนเทนต์เป็นภาษาอังกฤษเรามาลองอีกอันนึงครับอันที่ยาวที่สุดครับ
The main issue for learners of English are personal pronouns and animals. Do we talk about an animal as he, she, or it?
โอ้สุดยอดครับง่ายๆแต่ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับใครอยากไปต่อยอดสร้างสื่อการสอนสร้างเกมโดยอาศัยวิธีการหลักการจากคลิปนี้เชื่อว่าคุณครูทุกท่านสามารถทำได้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของซีรีส์ไวท์บอร์ดอัจฉริยะในเว็บไซต์ Gynzy จบแล้วครับทั้งหมด10 ตอนครับผม ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้และทุกๆคลิปของเว็บไซต์ Gynzy นะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยและที่สำคัญที่สุดก่อนจะจากไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT Share เนี่ยก็กดให้นิดหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ที่ตอนหน้าเราจะออกเดินทางไปบนเส้นทางใหม่ๆกันอีกแล้วครับเพราะว่าทุกๆการสิ้นสุดของสิ่งสิ่งใดเนี่ยมักจะเป็นประตูไปสู่การเริ่มต้นของสิ่งสิ่งใหม่เสมอเพราะฉะนั้นคลิปนี้จบแล้ว Gynzy จบแล้วเราจะไปเดินกันต่อในเส้นทางไหนสื่อการสอนไหนเกมการสอนไหนกิจกรรมใหม่ๆอะไรนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงถ้าไม่อยากพลาดก็กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับฝากไว้ด้วยครับเว็บไซต์ Gynzy ไวท์บอร์ดอัจฉริยะ บ๊ายบายครับ